บอกว่าถ้ารักษาศีลไม่ครบจะ รู้ความไม่เที่ยงในกายใจนี้ไม่ได้นะ คือ มันมีสองอย่างนะ ศีลเนี่ยทำให้จิตมีความตรง นะแล้วก็พร้อมที่จะรู้อะไรตามจริง นะครับนี่คือธรรมชาติของศีล แต่ถามว่า มีศีลกับไม่มีศีลนะ ถ้าไม่มีศีลเห็นความไม่เที่ยงได้หรือเปล่า มันก็ยังได้อยู่ถ้าคุณเห็นอย่างถูกต้องมีวิธีรู้มีมุมมองที่ใช่ นะตรงข้าม ต่อให้มีศีลถ้ามองผิดหรือเข้าใจผิดไม่ตั้งไว้เป็นสัมมาทิฏฐินะ อย่างนี้มันก็เห็นความไม่เที่ยงไม่ได้เหมือนกัน นะอนิจจังหรือความไม่เที่ยงเนี่ยถูกรู้ได้ด้วยสติของคนที่สามารถเห็นอะไรตามจริงแล้วก็ตั้งมุมมองไว้ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นถ้าจะเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจไม่ใช่มาสังเกตแค่ครั้งสองครั้งแต่ต้องสังเกตจนกระทั่งจิตเนี่ยมีความ เป็นปกตินะที่จะรับรู้ลมหายใจได้ต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ย 2-3 ลมหายใจขึ้นไปไม่ใช่พอรู้ลมหายใจเดียวแล้วใจกระโดดไปถึงสิ่งอื่นคิดสิ่งอื่นหรือมาเกิดความสงสัยว่านี่เราจะดูไปทำไมแบบนี้เนี่ยนะไม่มีทางที่จะเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจได้แต่ถ้าหากว่าใจเบาๆใจสบายๆพูดง่ายๆว่าจิตว่างนะว่างจากความอยากโน่นอยากนี่ว่างจากความคิดสงสัยโน่นสงสัยนี่นะเป็นความว่างที่ เป็นไปเองเกิดขึ้นเองด้วยความรู้สึกว่า ใจเบาใจสว่างใจมีความสุขอยู่กับไอ้ความว่างตรงนี้นะ ไม่ใช่ติดความว่างนะแต่มีความพอใจที่จะอยู่กับความว่างตรงนี้เนี่ยแล้วอาศัยความว่างของจิตแบบนี้นะไปสังเกตลมหายใจด้วยความรู้สึกใจเย็น นะไม่ใช่ว่ารีบเร่งให้เห็นหรือว่าจะอยากดูความไม่เที่ยงเดี๋ยวนี้แต่แค่เนี่ย มีท่านั่งอยู่อย่างนี้แล้วในท่านั่งนี้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วเราก็โอเคเนี่ยเราเห็นทีหนึ่งแล้ว อันนี้เห็นอีกทีหนึ่งแล้ว นี่เห็นอีกทีหนึ่งเห็นโดยที่ไม่คาดหวังอะไรเลยนะ สังเกตอยู่อย่างเดียวว่า มันเข้าหรือมันออกและครั้งนี้เนี่ยมันหายใจทั่วท้องไหมถ้าหายใจทั่วท้องเนี่ยมันจะเป็นลมหายใจยาวที่ให้ความสุข แต่ถ้าหายใจสั้น นะหายใจห้วนๆแบบนี้มันจะรู้สึกเฉยๆหรือไม่ก็มีความอึดอัดทางกายอยู่หน่อยๆเนี่ยด้วยการเห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยการตั้งมุมมองแบบนี้ในที่สุดเนี่ยนะมีปกติของจิตเป็นสมาธิที่จะรู้ว่าลมหายใจแต่ละครั้งเนี่ยบางทีมันเท่าเดิมไปสักร้อยหนพันหนนะแต่ในที่สุดมันต้องแสดงความไม่เท่าเดิมในครั้งที่ 1001 หรือ 101 ให้ดูว่ามันสั้นลงได้หรือว่ามันไม่ได้นำความสุขเข้ามาเท่าเดิมเนี่ยอย่างนี้มันถึงจะเป็นมุมมองที่ใช่ แต่ถ้าเรามีศีลแล้ว ใจของเราเนี่ยพร้อมที่จะเห็นอะไรตามจริงแล้วแต่ไม่ตั้งมุมมองแบบนี้นะไปมีความอยากจะเนี่ยเมื่อไหร่จะเห็นความไม่เที่ยง เนี่ยเห็นลมหายใจแล้วทำไมไม่เห็นความไม่เที่ยงสักทีเนี่ยไปเร่งตัวเองอยู่อย่างนี้นะนี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่า เราจะเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจหรือว่าภาวะทางกายทางใจใดๆขึ้นมาเนี่ยนะต้องประกอบด้วย2ส่วนส่วนแรกมีศีลนะส่วนที่2จะต้องตั้งมุมมองที่ใช่เอาไว้ นะมันถึงจะเห็นนะครับ